ลูกมะหาดค่ะทุกคน นี่ค่ะ ลักษณะต้นเขา เขาจะเป็นไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งที่พบเจอได้น้อยมากนะเวลานี้ นี่ค่ะ นี่คือต้นเขาค่ะ ต้นนี้ก็ไม่ได้สูงมากนะทุกคน แต่อายุเยอะแล้วหลายปีแล้ว อยู่ในสวนยางค่ะ ปีนี้ลูกดกเลยแหละ ทุกปีไม่ค่อยมี ปีนี้ได้เห็นลูกเขาค่ะ ค่อนข้างที่จะดกพอสมควร นี่จ้ะ เป็นลูกเขียวๆอยู่แบบนี้ ถ้ามองไกลๆนี่เหมือนลูกยางมากเลย ลักษณะคล้ายกันเลย เหมือนลูกยางเลยค่ะ นานๆจะได้กินสักทีหนึ่ง ปีที่แล้วไม่มี ปีนี้มีผลให้ได้เห็นได้กินกันอยู่ สีข้างในสวยมากทุกคน สีชมพูสวยเลย แต่รสชาติเนี่ยเปรี้ยวสุดๆเลยค่ะ เปรี้ยวแบบละกำเลย